จากเลือกซื้อดอกลำโพง มันมีตั้งหลายแบบ จะเลือกยังไงดี มาดูครับ ผมขอแบ่งเป็นสองวิธีแล้วกันนะครับ หนึ่งคือแบบบ้านๆ ก็โดยการดูแค่ รูปลักษณ์ภายนอก ว่าดอกลำโพงเนี้ยมันควรจะทำงานลักษณะแบบไหน กับวิธีที่สองคือแบบมาตรฐานก็คือใช้เครื่องมือ แบบที่หนึ่งนะครับ แบบบ้านๆนะครับ ทำแบบง่ายๆ ก็คือ ตัวดอกลำโพงเนี่ยมันจะมีหลายลักษณะเห็นไหมครับ มีหลายแบบมีโครงปั๊มโครงหล่ออะไรต่างๆ โอเค เราดูแบบง่ายๆเลย หนึ่งถ้าเป็นขอบลอนแบบนี้นะครับ อ่าส่วนใหญ่ความถี่จะสูงกว่าแบบที่เป็นขอบ โดนัทแบบนี้นะครับ ให้สังเกตดูนะครับ เป็นลอนเห็นไหม วัสดุจะแข็งๆกว่าแบบนี้ ถ้าลองกดนะครับ ทดสอบดูการ ยืดตัวนะครับ จะ แข็งกระด้างกว่าเห็นไหมฮะ ถ้าแบบนี้จะนุ่มกว่า เพราะฉะนั้นแบบนี้ความถี่สูง เสียงจะแข็งๆนะครับ เน้นกับ พวก กลางแจ้งนะครับ รถแห่อะไรเงี้ย นะครับ ส่วน แบบนี้ถ้าเป็นพวกนักเล่นนะครับ ก็จะเรียกว่าแนวฟังเพราะ เพราะความถี่ก็จะลงได้ต่ำ จะมีเบส มีมิดเบสเข้ามานะครับ เสียงก็จะนุ่มลึกกว่านะครับ จะเป็นสองสไตล์ อ่ะ ต่อมา ไอการที่มีโดนัทเหมือนกันเห็นไหมฮะ หน้ากรวยต่างกัน เฟสปลั๊กนะครับ จะทำให้เสียงพุ่ง อ่า ก็คือแทนที่เสียงก็จะกระจายออกกว้างๆนะครับ เสียงจะพุ่งตรงขึ้นนะครับ ไปได้ไกล ไกลกว่าแบบที่เป็นโดนัทธรรมดานะครับ แบบหน้าธรรมดาอาจจะเป็นมีแคป เอ่อ นูนแคปเว้าแล้วแต่ แต่ตัวเนี้ย จะแตกต่างจากตัวนี้ ตัวนี้จะให้เสียงที่กระจายกว้างนะครับ เน้นฟังเพราะฟังไม่ไกลนะครับ ตัวเฟสปลั๊กเนี่ยช่วยให้เสียงพุ่งไกลขึ้น โอเคครับ มาถึงแบบที่สองนะครับ คือการใช้เครื่องมือ อ่า อันนี้จะไม่มีการคาดเดาแล้ว จะเป๊ะๆเหมือนที่ช่างทั่วไปใช้เลยนะครับ ก็มีชื่อเรียกอยู่สองแบบนะครับ บ้านเราก็เรียกกันเครื่องวัดค่าดอกลำโพง หรือ แดท นั่นเองนะครับ อ่า วิธีการใช้งานง่ายๆนะครับ ก็ใช้ปากคีบนะครับ บวกลบนะครับ คีบเข้าที่ขั้วดอกลำโพงนะครับ เหมือนที่เราต่อเอ่อสายลำโพงนะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับที่ใช้คู่กันนะครับ กับ ตัว แดท ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดให้โปรแกรมทำงานได้เลยครับ เสร็จแล้ว อ่า นี่ครับ ค่าดอกลำโพงมาแล้วนะครับ เสร็จแล้ว จะบอกค่าต่างๆมาเลยนะครับ ว่าดอกนี้ลงได้ เจ็ดสิบแปด เฮิร์ตซ์นะครับ ในการทำงาน ส่วนถ้าอยากรู้ว่าการทำงานดีไม่ดีต่างกันยังไงนะครับ อ่า อันนี้เราจะเห็นได้เลย การทำงานก็คือท้องช้างตรงนี้ครับ ถ้าดอกที่ดีๆมันจะลากไปไกลนะครับ อ่า ผมลองเปลี่ยนมาวัดดอกนี้นะครับ แล้วผมเซฟอันแรกไว้ด้วยนะครับ เซฟเส้นไว้ก่อนเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ อ่า อันที่สองสีดำนะครับ เห็นไหมด้านล่าง โอเค เสร็จแล้วครับ เห็นไหมฮะ ท้อง ท้องช้างด้านล่างนะครับ จะลากไปไกลกว่า อ่า ดอกที่มีคุณภาพเห็นไหม ดอกนี้นะ ผมวัดดอกนี้อยู่นะ ดอกที่เป็นขอบโดนัทเนี่ย เห็นไหมครับ คุณภาพ ลากท้องช้างลากไปไกลเลย นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไปต่อกับเสียงแหลมได้ง่าย และเสียงกลางเนี่ยก็จะลาก เอ่อ จะมีความกว้าง การทำงานได้กว้างกว่า เห็นไหมฮะ ความถี่ต่ำไปสูงเนี่ย ได้ทำงานได้กว้างกว่า และความดังก็ใกล้เคียงกันนะครับ จึงตอบสนองเสียงได้ดีกว่านั่นเอง อ่า ไหนๆวัดละ ขอวัดอีกดอกหนึ่งเลยแล้วกันให้ดูว่าแต่ละดอกมันมีความการทำงานที่แตกต่างกันจริงๆนะครับ อ่า ผมเซฟเส้นนี้ไว้ด้วย ถ้าเราไม่มีเครื่องมือบางครั้งมันก็คาดเดาได้ยาก อ่า ผมคาดเดาไม่ใช่เรา ผมคาดเดาว่าดอกนี้จะลงได้ต่ำกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เห็นไหม อ่า นี่ครับ ลงได้แค่ แปดสิบห้า ประมาณนั้นนะครับ แต่การทำงานเขาสวยงามกว่าเพื่อนเลย นะครับ เส้นราบเรียบไปได้ไกลกว่าเพื่อน เห็นไหมฮะ อ่า อันนี้คือดู ดูศักยภาพทั่วไป แต่จริงๆแล้ว แดช มันมีการใช้งานได้มากกว่านั้น คือเราสามารถวัดเนี่ย อ่า ในการถ่วงดินน้ำมันอีกครั้งหนึ่ง และเอาค่าตรงที่เราได้ตรงนี้เป็นตัวเลขต่างๆเนี่ย ส่งเข้าโปรแกรมออกแบบตู้นะครับ ออกแบบ passive หรือ network นะครับ เอาไปตัดความถี่เนี่ย เราเอาค่า เอาค่าพวกนี้ครับที่เราวัดเนี่ยว่าต่ำสุดเท่าไหร่สูงสุดเท่าไหร่ เพื่อไปบล็อกความถี่ใน ดี เอส พี หรือจะเป็น passive นะครับ เพื่อป้องกันการเสียหายของดอกลำโพงเราทำได้หมดเลย แต่เราต้องรู้ค่าพวกนี้จริงๆก่อนเนี่ยครับ ถ้าเราไม่รู้เราก็จะคาดเดามั่ว แล้วก็ดอกพังเสียงไม่ดีต่างๆ เพราะว่าเราไม่รู้ครับ เราคาดเดา แต่เราใช้เครื่องมือเนี่ยเราจะเห็นหมดเลยนะครับ ว่ามันทำงานได้ไหม มันดีจริงไหม อ่า อันนี้เนี่ยเป็นข้อดีของเครื่องมือนะครับ แดช Pro นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับ สี่พันห้าร้อย บาท หรือในตะกร้านะครับ ที่เราปักไว้ก็ได้นะครับ ขอบคุณครับ